สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้ดวงพรจะพามาดูขั้นตอนการยาแนว การแต่ง การโป๊ กระดานพื้น หรือฐาน ฐานตัวรอง บ้านเรือน สาม จั่วสามมุก เป็นศาลไม้ หลังคาไม้ ไม้จะมีการยืดหยุ่น มีการแตกแยกในข้อต่อและรอยต่อ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำสี เราต้องเก็บรายละเอียดตามข้อต่อตามไม้ต่อกันเพื่อที่จะให้ไม่มีร่องรอย รอยต่อนั้นๆ อันนี้ก็เช่นกัน เราได้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เป็นรอยข้อต่อของไม้ เราต้องอัดกาวยาแนวก่อนเพื่อที่จะไปทำสี ทำสีในที่นี้คือทำสีสารสีย้อมไม้นะคะ อันนี้เป็นหลังจั่วสามมุก เป็นทั้งพระภูมิและศาลตายาย ตัวนี้จะเป็นชุดเดียวกันเลย ใช้ไม้เก่าทั้งหลัง เอามาประยุกต์เป็นศาลตายาย ศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ แต่เราได้เอาไม้เนื้อแข็งมาทำเป็นศาลเจ้าที่ ศาลตายาย ศาลพระภูมิ กระดานพื้นหรือพื้นที่เราเอามาทำส่วนใหญ่จะเป็นไม้เต็งไทย ขณะนี้ตอนนี้เรากำลังทำโต๊ะไหว้สำหรับชุดเมื่อตะกี้นะคะ ตัวนี้คือโต๊ะไหว้ การเจาะน็อต การจับน็อต การนำสว่าน เจาะนำก่อนนะคะ ที่เห็นนี้คือเราต้องมีการเอาสว่านเจาะนำตะปูก่อนค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไม้เป็นไม้เนื้อแข็งจะใช้ตะปูตอกลงไปเลยไม่ได้ เราต้องมีการเอาสว่านนำก่อน นำเป็นรูก่อนแล้วค่อยเอาตะปูเกลียวหมุนลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ขาฐานโต๊ะกราบไหว้จะได้แข็งแรง จะได้ไม่โยก อันนี้เราจะจับทั้งด้านบนและด้านล่างทั้งสี่มุม เป็นการยึดตะปู ใช้ตะปูเกลียว หรือตะปูที่เป็นแบบโบราณก็ได้ แต่อันนี้คือใช้ตะปูเกลียวค่ะ เอาสว่านนำลงไปก่อน แล้วเราก็เอา สว่าน หัวแฉก หัวจรวด เพื่อที่จะเอาไป เป็นตัวยึดกับตะปูเกลียวนะคะ เพื่อที่จะ ส่งลงไป อันนี้ เราลด ลดการตอก ลดการตอกตะปูเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนสมัยโบราณจะใช้ค้อนตอกใช่ไหมคะ แต่อันนี้ เราไม่ใช้ค้อนตอกค่ะ แต่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ เหมือนในรูปเลยค่ะ ที่เราทำอยู่ตอนนี้ คือต้องเจาะนำ แล้วก็เอาตะปูเกลียว หมุนลงไป แน่นเหมือนกัน แน่นเหมือนกันค่ะ ทำไม ทำไมเราถึงไม่เอาตะปูแล้วเอาค้อนตอกลงไปแรงๆ ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนจะเห็นแบบนั้น ทีนี้มัน มันใช้ได้เฉพาะงานเป็นบางอย่างนะคะ อันนี้ของเราใช้ได้ไหมตะปูแบบตอก ตอกได้ แต่ การที่เรายึด การที่เรายึดนะคะ ยึดแล้วถ้าเราเอาตะค้อนตอกตะปูมาตีมุมนั้น มันจะไม่ได้องศา เขาจะไม่ได้องศาและเขาจะมีอาการโยก ถ้าเราไม่จับน็อตให้ครบทั้งสี่มุมก่อนนะคะ อันนี้ ทำให้เป็นแบบอย่างค่ะ ให้ดูเนาะ นี่แหละค่ะ คือทำไมเราถึงใช้แบบ เอาสว่านนำแล้วก็มาหมุนตะปูเกลียว เพราะถ้าไปตอก มันก็จะมีการ ยืดหยุ่น หรือโยกผิดรูปนะคะ เราก็เลยต้องใช้ ตะปูเกลียวใช้สว่านนำแล้วก็ สว่านนำอีกครั้งเพื่อที่จะส่งตะปูเกลียวเข้าไปให้แน่น อันนี้แน่นเหมือนกันค่ะ แน่นเหมือนกัน เราก็จะ ทำไปจนครบทั้งสี่มุมสี่ด้านนะคะ เสา เป็นไม้แดง ไม้แดงไทย ไม้เก่า เอามากึงกลม แล้วก็เอามาทำโต๊ะไหว้ ส่วนด้านมุมสี่มุมเป็นไม้เต็งไทย และกระดานพื้นเป็นไม้เต็งไทย เรา จะใช้ไม้เนื้อแข็ง ส่วนมากจะเป็นไม้เก่าทั้งนั้นค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำ เป็นฐาน กราบไหว้หรือโต๊ะ พูดง่ายๆก็คือโต๊ะการกราบไหว้ เอาไปตั้งกลางแจ้ง ทีนี้เราก็ได้ทำสีเสร็จสรรพเรียบร้อย รวดรัดเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูตอนทำสีทั้งโต๊ะไหว้และศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ แต่เราได้มาถ่ายทำตอนยกขึ้นรถเพื่อที่จะเอาไปส่งคุณลูกค้า ตอนนี้ยกขึ้นรถแล้วค่ะ ทั้ง ฐานพระภูมิและตัวบ้านพระภูมิ เรากำลังจัดเรียงขึ้นรถเพื่อที่จะเอาไปส่ง เอาขึ้นให้ได้ ทั้งพระภูมิและศาลตายายและฐานสองฐาน เพื่อที่จะเอาขึ้นรถในคันเดียว เพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะ ก็จะเอาไปให้ได้ให้หมดเลยค่ะ ในรอบเดียวค่ะ แต่ที่นี้นะคะ ที่ที่ทำโต๊ะไหว้สองโต๊ะไหว้ก็คือ เป็นฐานโต๊ะไหว้ของพระภูมิหนึ่งอัน แล้วก็ศาลตายายหนึ่งอันนะคะ ที่ว่าเราทำศาลฐานศาลไหว้นะคะ เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆเนาะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะให้เห็น ตอนนี้ก็ได้เริ่มมัดเสาพระภูมิให้แน่นยึดกับรถ ยึดกับกระบะหรือเหล็กนะคะ ด้านข้างรถ เพื่อที่จะให้ขาพระภูมิแน่น เพื่อที่จะให้มาให้ตัวเสาพระภูมิโยกเยกหรือล้ม อ่า ลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรานะคะ ก็ได้พากันมัดรัดเอาเชือกมามัดให้แน่นๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยกฐาน ฐานของตัวเรือนศาลตายาย เอาขึ้นรถแล้วค่ะ เอาขึ้นรถเพื่อที่จะเอาไปมัดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปมัดค่ะ การมัดก็มีขั้นตอนในการมัดเพื่อที่จะให้ฐาน ฐานตายาย แน่นไม่ขยับเขยื้อน เพราะฉะนั้นการมัดก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร การมัดการยึดก็ต้องใช้เวลานิดนึง การมัดเราจะมัดยังไง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงเวลามัดนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้ตัวบ้านหรือตัวฐานขยับเขยื้อนเพื่อเป็นการเสียหายเวลาเราขับรถออกไป ที่นี้เรามัดเราทำมาตลอดเรามัดแทบทุกวันนะคะ เราทีนี้มันเป็นความชำนาญของช่างนะคะ ในร้าน ก็เลยเป็นเหมือนกับว่ามัดง่ายมัดแป๊บเดียวค่ะ แต่ยังไงก็ตาม แต่เราก็พยายามมัดให้ดี มัดให้แน่น เพื่อจะได้ไม่เกิดความเสียหาย แก่รถคันอื่นที่ตามหลังเรามา ตอนนี้เราก็ได้ยกฐาน ฐานพระภูมิ โต๊ะกราบไหว้ หรือโต๊ะกราบไหว้ศาลตายาย เอาขึ้นแล้วค่ะ เอาขึ้น อันนี้เราจะประกบหน้านะคะ จะไม่ตั้ง เพราะว่ากลัวสีเขาไปขีดข่วนกันแล้วสีจะถลอกนะคะ เราก็เลยเอาเป็นว่าเอา เอาด้านหน้ากับด้านหน้าเอามา เอามาแนบกันแล้วเอากระดาษรองเพื่อที่จะมาให้สีถลอก เพราะสีเราทำเสร็จแล้ว สีทำเสร็จแล้วค่ะ เราต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ากลัวสีถลอก ตอนนี้กำลังทำการมัด มัดเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะออกเดินทางเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้า ไปพร้อมๆกันค่ะ ขับรถไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปรอดูว่าจะเอาไปส่งลูกค้าที่ไหนกันเอ่ย ไปส่งกันยังไงเนาะ ไปเลยค่ะ ตามดวงพรมานะคะ เราก็ได้ขับรถมาแล้วค่ะ เพื่อที่จะเป็นการยูเทิร์น เพื่อที่จะเป็นการยูเทิร์นค่ะ อันนี้เรากำลังจะมายูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นออกมาแล้วค่ะ ก็จะมุ่งหน้าไปถนนอำเภอบางแพ เพื่อจะมุ่งหน้าไปดำเนินสะดวกค่ะ เราก็วิ่งรถมาถึงที่ลงแล้วค่ะ แต่ลงเรือค่ะ เอามาลงเรือค่ะ ลูกค้าอยู่อีกฟากหนึ่งค่ะ วันนี้คลิปนี้ดวงพรขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในครั้งนี้ ดวงพรขอขอบคุณทุกๆท่าน วันนี้ดวงพรกราบสวัสดีค่ะ